ใครชนะชิงกับน้องโอข่าวของ ONE Championship ครับศึก Battleground วันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม 2564 เอาใจแฟนหมัดมวยชาวไทยอีกครั้ง เมื่อจับนักมวยดังอดีตแชมป์ปูนเสือครับ ผู้รั้ง ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทอันดับ 1 ครับ เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์เผชิญหน้ากับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับอย่างตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะครับซึ่งอยู่อันดับ 4 นะครับผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวจะได้ก้าวเข้าไปท้าชิงบัลลังก์แชมป์โลกฆ่าไม่ตายอย่างน้องโอ๋ไก่ย่าง 5 ดาว ต้องรอลุ้นกันเลยครับสำหรับมวยคู่นี้แล้วก็ฟอร์มนะครับดีทั้งคู่เลย อาจจะต้องดูกันที่พิกัดน้ำหนักครับว่าใครได้เปรียบใครเสียเปรียบ เพื่อนๆชอบใครครับ เสมาเพชรกับตะวันฉาย คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเลยครับ ต่อด้วยข่าวนี้ครับเพื่อนๆคงจะเห็นสถานการณ์โควิดนะครับมากมายแล้วก็มีผลว่ามวยจะชกได้หรือไม่นะครับเพราะล่าสุดเนี่ยชลบุรีเพิ่งประกาศเป็นพื้นที่ความเสี่ยงสูงนะครับเวทีมวยฝนจางชลบุรีอยู่ในพื้นที่สีแดง จังหวัดชลบุรีที่สคบสั่งล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2564 ลุ้นระทึกครับพลตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับเจ้าของเวทีเผย รอลุ้นการประชุมของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะชกต่อหรืองดทำการแข่งขัน โดยที่ผ่านมาได้ปฏิบัติธรรมตามระเบียบมาตลอด และไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ไม่มีคนมวยติดเชื้อโควิด -19 ทว่ายอดผู้ติดเชื้อในจังหวัดชลบุรีสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนน่าเป็นห่วงไม่ว่าคำสั่งของผู้ว่าจะออกมาอย่างไร ก็พร้อมปฏิบัติตาม ส่วนการจัดศึกมวยดีวิถีไทยกลางเดือนสิงหาคมค่อยว่ากันอีกทีครับ ทิ้งท้ายด้วยข่าวนี้ครับโควิดทำพิษ แขวนนวมอีกรายข่าวของเจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชรครับหรือว่าเจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์ประกาศแขวนนวมนะครับเนื่องจากทนรอรายการไม่ไหว ไม่รู้โควิดจะหมดไปเมื่อไหร่ตัดสินใจยุติการค้ากำปั้น ทั้งนี้นะครับยังขอบคุณทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณแฟนมวยที่ติดตามมาโดยตลอด ก่อนอื่นผมขอขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ผมได้ชกมวย ขอบคุณแม่หน่อย พ่อยะที่ดูแลผมเป็นอย่างดี ขอบคุณอาจารย์เฉียบสุดที่รักของผม ถึงผมจะดื้อบ้างอะไรบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่อาจารย์ก็บอกก็สอนแต่สิ่งดีๆให้กับผม ขอบคุณนะแปะ ขอบคุณพี่เดีย ขอบคุณป๋าชุน ขอบคุณแม่แดง ที่ให้โอกาสผมมาตลอด ขอบคุณที่ดูแลผมมาครับ จากใจของผม เจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชร และนี่คือข่าวคราวมวยในรอบวันครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ